แต่ผมไม่รู้ว่าใครไปเล่น
ตามสภาพอะไอ้เล่ไม่อยากให้มันเป็นภาพเดิมแค่นั้นเอง
พี่เก๊เขาหงุดหงิดจัดเลย
จูดี้แล้วเหรอคนเดิมมีแล้วเหรอตัวมีปัญหาไม่ใช่เหรอ
เรียกที่กูจะสื่อคืออย่างนั้น
หมาเขามึงรู้ไว้ด้วยนะ
เออ
เกลียดเข้าไส้เลยนะ
ขยะ
แป๊บนึงนะ
ครับพี่ครับพี่ต่อ
ได้เล่นธนาคาร
ถามเนี่ยถามเนี่ยใครไปใคร
พี่พี่ผมคุยด้วยเอ้พี่พี่ยกมีคนไปงัดร้านไม่พกเอดีอ่ะ
ครับพี่ต๊อด
ใครไปงัดร้าน
ไม่ใช่พูดผิดงัดธนาคารเล่นธนาคารเล็ก
ใคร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 
อ่าไม่รู้เหมือนกันพี่
เอ้ยมึงมึงดูมึงดูให้พี่หน่อยดิไอ้เฮียมันไอ้เจไอ้คนที่มันไม่ชุบอะดูได้ปะดูให้พี่หน่อยดิ
ก็ตีนี่ไงพี่ตีจูดี้อ่ะตีพวกเด็ก
ไม่ไม่ไม่ชุบหมดเลยเหรอ
มันชุบพี่แต่มีคนนึงแค่ไม่มีเอดี
อ๋อคือชุบหมดปะ
ก็ชุบสองคนพี่ชุบสองคนเหมือนไม่มันเขาเขาไม่ได้เขาแพ้แล้วผมชุบกันแต่ว่าเขาไม่มีเอดีคืน
อ๋อไม่มีเอดีคืนโอเคได้ได้คืนยัง
ผมถามเก็บแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปคุยก็ได้พี่
โอ้แล้วมันไปเล่นทำไมวะไอ้เหี้ย
ต้องหาเนี่ยพี่ไปคุยกับเขาที่ไหน
โอ้เข้าใจละไอ้เหี้ยมึงมึงไปเล่นเว้ยมึงไปเล่นใช่ป่ะแล้วทีนี้มึงแพ้อะแล้วเขาชุบมึงขึ้นมาแล้วมึงไม่มีเอดีคืนเขาอะถูกป่ะ
กูไม่รู้ที่ไหนไง
แต่ผม
ที่จูดี้อะ
เขาแล้วพี่ตอนเมื่อกี้ว่าผมจะเอาไปคืนเขาให้
โอ้
แต่ผมไม่รู้ว่าใครไปเล่นนะพี่
เย็ดแม่ กลัวลมเสียเลย
เอองั้นก็เอางี้เลยงั้นก็ตัดปัญหาก็คือไม่ต้องเล่นทุกอย่างเลยง่ายดีจะได้ไม่ต้องมี
โอ้มึงเพิ่งคิดได้เหรอวะ ไม่มึงเล่นได้เว้ยมึงมึงมึงเล่นได้ทุกอย่างอ่ะแต่มึงแบบอะไรเงี้ยแบบง่ายๆมึงทำให้มันเป็นแบบยากอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูจะกูจะรู้
อ่ะมึงไปเล่นด้วยกันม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 ันเล่นมันเล่นได้แค่เท่าไหร่หกหกอ่ะ
คนละที่ครับพี่
ไม่มันมีตี้เดียวคนละตี้อะไร
พี่มีที่ผมมีโฮปมีโลมีดุกดิกมีเฟรมมีไมนัสพี่
แต่อีกที่หนึ่งพี่ที่ไม่ได้คืนเขาอ่ะคนละที่ครับพี่
ตีอีกตีหนึ่ง
เอ้าไอ้ไอ้ยกเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงก็มึงก็บอกอีกตี้หนึ่งไอ้นี่ก็บอกอีกตี้หนึ่งสรุปกี่ตี้น่ะ
คือตอนแรกคิดว่ามีที่เดียวครับพี่
น่าจะตี้
โอ้ยเย็ดแม่ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วครับถ้าอยากอยากเด็ดขาดนะไม่ต้องมามาให้ไม่ไม่ต้องแบบเอ้ยพี่เห็นนู่นอย่างนี้เลย
ตัวแหลมๆไปหากูหมดแล้วนะ
ตามสภาพอะไอ้เหี้ยทุเรศมึงงงอะไรตอดไปไปกระตีนไป
อีลิทมานี่หน่อยอีลิท
เออเดี๋ยวกูบอกมันเอง
ไปโอ้ไกลส้นตีนอะไปหวันอะคอนแวนเลยอะ แล้วงานดำระบบเมืองเยอะแยะไม่พาน้องไปแม่งพาไปแต่ละอย่างไม่เย็ดทีก็เลยมึงแบนออกไปเลยนะไอ้พยักอะไอ้คนไหนแหลมๆอะ ไม่ใช่มันเล่นได้เว้ยมึงเล่นได้แต่มึงควรรู้อ่ะมึงมึงควรรู้ว่าอะไรคืออะไรอ่ะมึงควรรู้เว้ยมึงมึงควรรู้อ่ะ ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้ให้เล่นนะเว้ยมึงมึงเล่นได้แต่ว่ามึงมึงควรวางตัวแล้วมึงมึงควรรู้เว้ยมึงมึงก็บอกเขาว่าไม่มี เอ ดี เดี๋ยวผมเอามาคืนให้แค่นั้นเอง มึงได้ใช้คำพูดแบบนั้นเหมือนกันไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหมือนกับไอ้เขาคาย ไอ้ขยะบอกแล้วว่ามันจะกลับมาเอาที่นี่ให้
ตามมาคุยเลยตามต้นเจ้าตัวมาคุยเลยต๊อด
ไอ้ดี
ไม่รู้หรอกพี่มัน
ไอ้นี่เหรอ เดี๋ยว
ไม่ยอมรับกันเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยให้มึงต้องยอมรับดิไอ้เหี้ยแค่มันเรื่องง่ายมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแค่แบบเอดีแล้วมึงจะมานั่งแบบแบบเงียบๆกันอย่างเงี้ยคือมึงรู้ว่า มันเกิดเหตุอย่างเงี้ยมึงควรรีบเข้ามาแก้เว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยผมงงชิบหายเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
มันเย็นไม่ได้พี่
เรียกเรียกเออโอเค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 
ต้องต้องต้องคุย
เย็นไม่ได้ก็ไม่เย็นมานี่
ฮัลโหลใครใครไปเล่นธนาคารอ่ะ
ไอ้จูดี้
แล้วไม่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 ชุบเขาอ่ะ
ผมผมเองครับพี่
แล้วมึงมึงมึงไม่พอมึงไปเล่นทำไมอ่ะ
ไม่พี่ผมบอก
ไม่ไม่ถามมึงถามก่อนมึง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 ไม่พอมึงไปเล่นทำไม
ผมมี เอ ดี อยู่พี่แต่มีแค่สองอันไงแล้วผมนึกว่าเขาจะชุบแค่คนเดียวแล้วให้ที่เหลือแบบผมจะให้กะให้น้องเรียกเรียกหมอมา แต่ผมอะอีกคนนึงผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยว
ไม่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 ถ้ามึงไม่อยากมีปัญหากับมันกูบอกแล้วว่ามึงมึงไปเล่นอ่ะมึงไปเล่นได้แต่มึงต้องใช้คำพูดแบบพี่พี่ครับ มึงต้องเรียกมึงต้องอยู่ให้เป็นอ่ะมึงคำว่าอยู่ให้เป็นใช่ไหม
ผมมาเรียกเขาพี่เรียกเขาจะพ่ออยู่แล้วว่ะพี่
แต่ที่จริงอ่ะกูไม่อยากให้มึงทำอะไรเลยเว้ยตอนเนี้ยคือมึงก็รู้อ่ะนิดนึงมันเอาหมดนิดนึงมันเอาหมดไว้กูกู กูกูเซ็งมาตั้งแต่ story ที่แล้วอ่ะ กูไม่อยากให้มันเป็นภาพเดิมแค่นั้นเอง
อ่ะไอ้นี่ทำไมมันมีอะไรไอ้มันตะโกนอะไรอ่ะพูดเลย
ก็คือเหมือนเหมือนแบบว่าผมแพ้เสร็จใช่ไหมแล้วตอนไฟกันอ่ะเหมือนมันมี เด็กใหม่อ่ะไป บอกว่าพี่มันจะตายอ่ะ มันจะตายมันก็เลยบอกว่าพี่พี่แล้วทีนี้ผมตื่นมาปุ๊บเขาก็บอกว่า บอกไอ้คนหัวเหลืองเนี่ยนะ อย่าอย่าพูดมากนะแบบตะโกนอะไรน่ารำคาญอะไรทีหลังเล่นเงียบๆนะ
อะไรหัวเหลืองคือใคร
เด็กใหม่
จัดมั้ง
มันไม่มีอาวุธไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่มันไม่มีอาวุธพี่
แล้ว
มันไม่เรียกมันมาดิ
ไม่มีอาวุธไปเล่นทำไมอ่ะ
มีมีพอร์ตไหมพี่ตัก
มึงเรียกรวมเลยให้นั่นจบเดี๋ยวกูเรียกรวมให้แล้ว
ไม่มีอาวุธไปเล่นทำไมอ่ะ กูไม่เข้าใจ อยากมันเหรอ
ไอ้เฮียกู
มึงไม่ใช่แค่มันนะมันจะหาตีนเข้าแก๊งเนี่ย
ฮัลโหลไอ้พี่เกตอะภูมิ
อยู่บนรถพี่
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่เกต ไอ้ภูมิได้ไปเล่นในไอ้ไอ้นั่นไหม
เล่นพี่เกเขาหงุดหงิดจัดเลย
เอาเอาดี
ๆใช่เขาบอกว่าไม่มี เอ ดี อีกแล้วเหรอ
กระเป๋าเลขอะไร
ๆอะไรนะเขือ
กระเป๋าเลขอะไรกระเป๋าเลข
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
ไอ้จัดไม่อยู่พี่โทรตามแล้ว
เดี๋ยวพี่เกตตอนนั่งรถมาบ่นทั้งทางเลยตอนแรกของผมเหมือนจะไม่มี เอ ดี ด้วยแล้วพอจูดี้
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวคนที่พาไปเล่น
ไอเด็กคนนั้นบอกโอ้มีหนึ่งอันพอดีเลย แล้วก็ให้ผมแต่คนหนึ่งยังไม่ได้
ไอพี่พี่มันแค่เรื่อง เอ ดี เองอะได้ปะมันมันมันไม่อย่างนั้นมัน
ไม่พี่ไม่ได้อะไรเลยแต่แต่ก็พี่ไม่ได้มาเลยนะพี่ไม่มาตีหรือมา
เขาจะมาคุยด้วย
ใช่แต่แต่คือไอคนที่ไม่มี เอ ดี นี่คือแกจูดี้แล้วเหรอคนเดิมมีแล้วเหรอ
ไม่จูดี้มี
มีครับพี่
แต่น้องน้องไม่มี
ตอนแรกน้องบอกว่าไม่มีแต่พอภูมิบอกว่าจะเอาใช่ไหมน้องบอกเอ้ยมีมีอันหนึ่งพอดีเลยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อันนั้นหัวเขียวแล้วของคอปไม่ได้นี่ ของผมคนหัวเขียวๆแบบให้ช้าเหมือนปั่น
พี่ภูมิพี่เกตสวัสดีครับมาเอาของของของคอปผมกำลังจะเอาไปคืนโทรไปหาพี่เกตแล้วครับเมื่อกี้
มันมันอ่าเป็นเด็กใหม่ด้วยพี่มันขอขอโทษแทนน้องด้วยครับ ผมก็หงุดหงิดเหมือนกันเซ็งด้วย ว่าว่าไงพี่
ไม่ไรหรอกก็ก็แค่มาปั่นเฉย
อ๋อผมหงุดหงิดเนี่ยแม่งคนพาไปเล่นมันไม่ค่อยรู้เรื่องไงผมบอกว่าเดี๋ยวต้อง
ไอคนที่พาไปเล่นน่ะคือไอโจดี้ตัวมีปัญหาไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าใครพาไปเล่นผมบอกไม่ไม่ควรพาไปมันมันเป็นเด็กใหม่มันมันมันไม่รู้เรื่องพี่มันเด็ก
เล่นได้ไม่เป็นไรแต่มันไม่พกเอดีกันนั่นน่ะถ้าสมมติว่าพวกพี่ตายมันปล่อยซึมเหมือนเดิมอ่ะอันนี้จริงๆนะ
เข้าเข้าใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาพี่ปอมาดูนะพี่พี่พี่ปอมานี่หน่อยพี่
เองน้องไม่พกเอดีไปเล่นอีกอะแต่
อ่าอ่าพี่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 เกลลองเล่าให้พี่เปาฟัง
พี่ทำเสียงตกพี่โตเกียว
ตกใจดิไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยออกไปก่อน
ไอ้นี่ไงเรื่องเรื่องเอดีพี่เปาก็ตอนนั้นเหมือนมีปัญหากันเนี่ยแหละเล่นกันแล้วไม่ชูแต่น้องมันไปเล่น
ครับ
มันก็ไม่มีเอดีเหมือนเดิมแต่ดีพวกผมชนะ
เหมือนถ้าผมหมั่นไส้อะไรมันเฮดใช่ป่ะผมก็แค่ไม่ชุบอ่ะ ปล่อยปล่อยซึมเองอ่ะ อืม ทุกทีเวลาเล่นไอ้นี้เขาจะชุบกันถูกไหมทุกแก๊งมันจะชุบกันปกติแล้ว
ใช่อย่างอาก็ชุบนะหรือไม่อะไรเขาก็โทรมาบอกไม่แก๊งอื่นก็โทรมาบอกไงแต่อย่างนี้เหมือนกับ ก็เล่นเหมือนเดิมอ่ะก็พกพกไปอันเดียวอ่ะแต่ว่าพี่มองว่า อ่ะพี่ไม่รู้ถ้าพี่ตาย แล้วมาอุ้ยไม่เอดีแล้วพี่อะไรเงี้ยแล้วมันก็
แบนออกไปเลยพวกแบบนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวคนพาไปเว้ย
อืมอืมอืมอันนี้ผมก็เข้าใจนะ
ไม่ไม่แต่ผมไม่อะไรนะผม
กูไม่ได้ว่านะ
ครับครับครับ
มันมันมันไม่รู้อ่ะ
กับน้องมันนั่นแหละ
มันมันมันเป็นเด็กใหม่ด้วยพี่มันอยู่ที่คนพาไปด้วยแล้วก็อีกอย่างต้องบอกบอกน้องด้วยอ่ะ ถ้าพาไปเล่นมันต้องดูแลน้องได้ไง เพราะมันเป็นเด็กใหม่อย่างเงี้ย
น้องจูดี้ด้วยดิ
เดี๋ยวจะเตือนน้องๆให้ข้างล่างครับพี่ ครับพี่เกต
อืม
คนเดิมเลยนี่หว่า
ครับครับไม่ไม่อะไรหรอกพี่เปาอันนี้ผมแค่มาแบบคุยเฉยไม่ได้มาแบบมาหาเรื่องอะไร
ครับครับ อ่าเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับพี่
ครับครับมาบอกไว้เฉยว่าน้องไม่พกเอดีแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อได้ครับขอโทษด้วยนะครับพี่ครับผม
ครับแล้วพี่เปากลับเข้าแก๊งไงอ่ะพี่
ผมกลับพรุ่งนี้ให้พี่กลับพรุ่งนี้
โอเค
ครับพี่ชายขอบคุณครับ
ครับเอ้าอ่ะอันนี้อันนี้ไอ้บ๊อบป่ะเนี่ย
<coughs> ไม่ต้องหรอก บ๊อบไหนพี่
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบแลมโบอ่ะ
บ๊อบแลมโบไหนวะพี่
ไอ้บ๊อบ GAGEENANG แลมโบอะจำไม่ได้เหรอที่ที่เราเล่นกับมันอะมาใส่ผมตรงนี้ไง
อ๋อผมผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนหลายทรงผมไงจะไปออกงานเนี่ยตอนแรกไปถ่ายคลิป
โอเคนั่นแหละค่ะนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
ครับพี่ผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยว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 บอกน้องให้
เอาครับพี่เกตขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเด็กๆให้
มาคุยแค่นี้ตอนเสียงงอมอีกนะโอ้
อ่ะตอนน้องทุกคน ไม่งอมพี่ไม่งอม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 
มันไม่ง้อมผมหงุดหงิดเลยผมหงุดหงิดเลย
อืม
พี่เกตไอ้คายะเอา
ว่าประ
เอ ดี มาให้ผมแล้วเมื่อกี้มาให้แทนน้อง
ประประเด็นอ่ะคือไอ้ตัวเดิมเลยไม่ใช่ใครหรอก โอเคครับครับ
อืมไม่คือมัน ควรรู้ว่าเวลาไปเล่นมันมันต้องดูแลน้องได้ไงพี่เหลือเคมนะ
ครับ
ใคร
ไอ้ที่ผมติดพี่อะห้าเอ็มจ่ายหมดยัง
ก็ตอนแรกเมื่อวานดิจ่าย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 มาแล้วนี่จ่ายมาครบแล้วปะเมื่อวานจ่ายพี่มาสามสามเดมมานี่
นั่นนั่นเออเออ
สามปะวะสามหรือสองวะสามเด
เออโอเคโอเคครับ จ่ายจ่ายจ่ายครบครับพี่โอเค
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เพราะว่าได้เงินจากโกมาแล้วไปจ่ายไอ้หน้าแหละไอ้หน้านี้หน้าอะไรนะวันนี้มันมาเข้ามารับตังค์ด้วยนะพี่
โอเค
บอกบอกเฮ้ยอีสปอร์ต
ใช่เหรอวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
หลังรีเหรอ
น่าจะใช่ครับบอกผมบอกเฮียไว้
โอเค ได้ได้ครับได้
เฮียเอ้ยเฮียบอกผมไว้
ได้ได้พี่นัดซ้อมไปแล้วนะกับกับซาเวียเดี๋ยวซ้อมให้หนักขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเจอกันแบบ
ได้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 ครับได้ได้ได้
ขึ้นไปนู่นอ่ะโอเคครับเจอกัน
ผมครับ
ครับครับพี่เปาเมื่อวานเป็นไงบ้างพี่เขา
ครับพี่เกตขอบคุณครับพี่ ครับพี่
ไอ้จูดี้จูดี้มาเนี่ย
เล่นกันแบบมีไม้แก้ตัวปะ
จัดมาพี่
มึงมึงมึง ไม่มึงมึงฟังพี่นะมึงพาเขาไปอ่ะมึงก็รู้ว่ามันเป็นเด็กใหม่ถูกไหม มึงก็รู้ว่าเรื่องอ่ะมัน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 เคยเกิดปัญหาตรงนี้มาถูกไหมเรื่อง เอ ดี คือถ้าคนไม่ชอบกันอ่ะมึงฟังพี่ดีๆนะคนไม่ชอบกันอ่ะ กูไม่รู้หรอกคนในแก๊งเขาอ่ะใครจะไม่ชอบเราบ้างเขาอาจจะชอบเราคุยกับเราแต่บางคนเขาไม่ได้ไม่ได้ชอบเราตลอดนะ มันสี่สิบคนนะเว้ย เขาก็แค่บอกว่ามึงกวนส้นตีนเขาหรือเปล่าเล่นกิจกรรมแบบไม่ชุบอะแบบเหมือนอยากมีปัญหาอะ เข้าเข้าใจปะ อย่าเปิดช่องเอออย่าเปิดช่องโหว่ถ้ามึงไม่อยากเปิดช่องโหว่ให้เขาอะมึงไม่อยากแก๊งมีปัญหามึงพาน้องใหม่ไปอะอ่ะกูเข้าใจ
เข้าใจพี่เข้าใจ
แต่ว่ามึงต้องพร้อม มึงต้องพร้อมเล่นเออเล่นเล่นมาแบบไม่ต้องมีปากเสียงเขาจะพูดอะไรมึงก็ปล่อยไปเว้ย มึงก็ต้องอธิบายให้น้องฟังว่าเออแก๊งเราอยู่จุดไหนแค่นั้นเอง
ขยะ
ใครอะ
มึงต้องดูแลได้อ่ะถ้ามึงพาน้องไปแล้วอ่ะ
ว่าพี่ต๊อดรอคุยกับหยินใช่ไหม
เฮ้ยมึงบอกบอกหยินใช้ใช้ใช้
แกคุยเรื่องซี
ใช้
พี่หยินพี่หยิน whisper หน่อยพี่พี่หยิน
อืมนั่นแหละมึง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 ควรแบบให้มันพร้อมอ่ะถ้ามึงจะไปเล่นอ่ะไม่ใช่มีแบบ เอ ดี อันนึงชุบเขาแล้วให้เขาชุบกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมึงถามว่าอย่างนั้นได้ไหมได้มึงก็ต้องอธิบายให้เขาฟังแค่นั้นเองบอกว่า
ผมอธิบายไปแล้วพี่
เออถ้าอธิบายแล้วอย่างนั้นก็โอเคถ้าเขาไม่เข้าใจก็อีกเรื่องแค่นั้นเอง
เรื่องเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่คือพวกผมมาแพ้กันทีเนี้ยเขาก็ชุบแล้วเขาชุบ
เข้าใจเขาเข้าใจ
แล้วผมไม่ไม่มีคืนอีกหนึ่งไงก็เลยบอกเขาแล้วว่าให้ผมโทรแบบว่าให้พี่อนาวินเพราะเห็นพี่อนาวินมามาแวะดูตะกี้ก็เลยจะให้พี่อนาวินเอามาให้
คือเหมือนเรื่องเรื่องเกิดเพราะเราใช่ไหม story ที่แล้วเหมือนเขาแบบบางคนยังติดไงว่าคนเดิมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จี้มันจี้
ใช่
อืม
ไอ้ไอ้ไม่มีผมผมไม่เคยล้อหลอกเลยนะผมไม่มี
เข้าใจพี่เข้าใจว่ามึงไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ล้อหลอกไม่อะไรเว้ยแต่ว่าเขาจ้องจะเล่นมึงอยู่พี่ยังบอกอยู่สี่สิบคนน่ะเขาอาจจะชอบเราสิบอีกสามสิบเขาอาจจะไม่ชอบ
ผมไอ้ตะเกียไอ้ร้านตะเกียที่ผมเล่น
เฮ้ยมึงเข้าใจ
ไม่มีผม
เข้าใจ
ผมเข้าใจแต่ผมคุกเข่าเลยผมคุกเข่ากับไอ้อะไร
มึงไม่ต้องไปคุกเข่าหรอก
คุกเข่าให้เขาจกดูเลยว่าผมไม่มีจริงอันเนี้ย
อธิบายคนมันอธิบายก็รู้เรื่องแล้วแค่มึงไม่ไปเล่นมึงไม่พร้อมอ่ะมึงก็ไม่ต้องไปแล้วแค่นั้นเองมันเป็นช่องโหว่เว้ย
โอเคพี่โอเคครับ
อ่าไม่เป็นไรผิดไปแล้วก็ทีหลังก็ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นจบ
ก็ก็ก็เหมือนมึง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 ไม่ใส่เกราะเข้าไปเล่นอ่ะมึงอันเนี้ยคือมึงไม่พร้อมอันนั้นนะพี่ไปนั่งฟังอ่ะตอนพี่ขับรถมาฟังอ่ะกูยังกูก็ยังกูว่าโดนส้นตีนร้อยเข้าใจเว้ยว่าว่าน้ำเสียงมึงเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ว่าคนฟังอ่ะเขาเพิ่งไปคุยกับอามาด้วยและอาอายังใช้น้ำเสียงแบบเออผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เป็นแต่กับกับกายที่เป็นเราไปใช้น้ำเสียงแบบมึงลองไม่รู้ว่ามึงใช้น้ำเสียงแบบพร้อมปะทะเข้าใจไหมแล้วผิดด้วย
เข้าใจพี่แม่ให้ผมนั่นเลยพี่เข้าใจพี่
เอออันเนี้ยมึงมึงมึงก็ควรปรับแค่นั้นเอง
เป็นอะอยู่ให้เป็น
ใช่คนในแก๊งอะรู้ว่ามึงน้ำเสียงเป็นยังไงแต่เขาไม่ได้มารับรู้กับเรา
อืม
เออมีแค่คนในแก๊งรับรู้แค่นั้นเองมึงก็จำไว้มึงก็จำตรงนี้เอาไว้แค่นั้นเองวันไหนมึงพร้อมแก๊งพร้อมมึงเล่นได้เต็มที่เลยเว้ยวุฒครบมือของมีพร้อมอะไรมีพร้อมปัญหาเรื่องของอะถ้าแบบมีกูอยู่ในแก๊งมึงมึงตัดไปเลยเว้ย
เข้าใจพี่แต่แต่เรื่องน้ำเสียงอะผมปรับให้แล้วแต่แกผมปรับให้แล้วผมมาคุยผมมั่นใจว่าผมคุยแบบไม่ได้ตึงไม่ได้อะไรกับเขา
เออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจ
แต่เรื่องน้ำเสียงผมผมรู้อะผมรู้ผมรู้จากบทเรียนนั่นแหละผมรู้แล้ว
คือเอาง่ายเขาไม่ชอบมึงอะแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นเนี่ยกูกูเรียกที่กูจะสื่อคืออย่างนั้น
หมาเขามึงรู้ไว้ด้วยนะ
เออแค่นั้นเองที่กูจะสื่อคืออย่างนั้น
ก็มึงจะทำอะไรถูกในสายตาเรา
เขาก็ผิด
สล็อตล่าสุดว่างสี่นะครับพี่ต๊อด
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ว่างสี่คนครับ
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับเน่เน่
เพราะตอนที่กูออกแก๊งไปเขาพูดรายชื่อมาเลยสามสี่คนอ่ะที่เขาบอกว่าเขาเขาเกลียดเข้าไส้เลยนะมีมึงด้วยนะ
กูไม่อยากเออกูไม่อยากพูดคำนี้กูไม่อยากพูดคำนี้มันมันแรงไปกู
ให้
ผมรู้ผมเห็นบัญชีนางหมาอยู่
เขาเอามึงลงบัญชีแบบแบ็คลิสต์เลยอ่ะแบบ
มีไอ้บัส
ถ้ามึงแหลม
มีมึงอ่ะเอาไง
ไอ้เขือด้วย
เออไอ้เขือก็หนึ่งในนั้นใช่คือคนคนใหญ่เขาคุยได้แต่บางคนกูบอกแล้วสี่สิบคนอ่ะเขาไม่ได้ชอบเราทุกคนเฮ้ยน้องๆเขาอ่ะถูกป่ะ
เข้าใจพี่
มันเป็นแก๊งเออมึงจำตรงนี้เอาไว้ถ้ามึงรักแก๊งอ่ะมึงก็จะไปเปิดช่องโหว่ให้เขามึงรอก่อน
ต่อมอเลย
ใจเย็นให้น้องๆมีอาวุธไปซ้อมแป๊บเดียวพี่ก็เร่งทำตรงนี้ให้อยู่เรื่องอาวุธเป็นมีดเออมึงก็แค่ทำหน้าที่ไอ้ตรงแค่มาต่อเวลาเล่น airdrop ฟาร์มส่งเงินแก๊งเล่นกับเพื่อนแค่นั้นก่อนพี่ขอแค่นั้นเลย
ได้ได้ครับพี่
เออไอเด็กใหม่มึงก็จำไว้นะไอที่เข้ามาเออมึงได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับพี่ได้ยิน
ไออากิระ
ได้ยินครับพี่ฟังอยู่
เออ คือแก๊งเราอะพูดตรงๆอะตอนนี้เป็นรองหนึ่งได้ R R R สองไดมอนเฮดแค่นั้นเองที่ยังที่ยังแบบไม่ควรนะไม่ควรมีปัญหา
ครับ
ต้องระวังอ่ะต้องระวังอ่ะต้องระวังคำพูดแล้วก็ทุกอย่างอ่ะอย่าให้เขาแบบมีจุดอ่อนทำให้เขาแบบทิ่มเราได้อ่ะประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจ
เออเออเออหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ
เรื่องอินผมรู้แล้วครับเดี๋ยวผมคุยก่อนผมจะค่อยเข้ามาคุยถามว่าทำไมถึงถึงออกแก๊งแล้วทำไมถึงกลับเข้าออกเข้าออกไงแล้วเห็นบอกจะไปช่วยหมึกแล้วทำไมถึงกลับมาอะไรอย่างนี้มันต้องถามไหมทำไมน้องถึงกลับมาแล้วทำไมถึงแบบไม่ได้ไม่ได้ตามหมึกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ออกไปปุ๊บตอนแรกบอกน้องบอกไปจะไปช่วยจะไปช่วยหมึกไปมาปุ๊บอยากกลับเข้าแก๊งกูก็งงไง
ไม่
เงียบกัน
เพราะไม่ได้คุยกัน
ฮะสุดดำไอ้สัส
จะได้มียก
ไหนไอ้ดี้น้องดี้
ผมจะพาน้องน้องเล่นหลายๆแก๊งเนี่ยสามสิบ
กูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์รักและความไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่